ครับ กล่องฟักไข่ของผมครับนี่ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ตั้งอุณหภูมินะครับ แล้วก็นี้จะเป็นสายไฟนะครับ เป็นหลอดไฟอยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้กาวสองหน้านะครับไว้แปะแปะนี่นะครับ แล้วก็หัวแรงผมใช้เจาะ รูระบายอากาศนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในกันครับ นี่ข้างในจะเป็นหลอดไฟ นะครับ ตัวตัวนี้จะเป็นแท่งวัดอุณหภูมินะครับ ถ้าเกิดได้อุณหภูมิ ที่เราตั้งไว้มันก็จะติดอยู่ถ้าเกิดว่า อุณหภูมิไม่ถึงมันก็จะตัดนะครับข้างในก็จะเป็นถาดนะครับ ถาดใส่ไข่ นี่ถาดใส่ไข่นะครับของผมใช้ถาดพลาสติกกลมๆนะครับข้างล่าง เดี๋ยวเอาผ้านี้รองนี้ออกก่อน ข้างล่างนี้เราก็จะเทน้ำใส่นะครับ เพื่อให้มีความชื้น ในใน กล่องฟักไข่ของเรานะครับ ส่วนตัว การตั้งค่าอุณหภูมินะครับตัวนี้จะเป็นตุ่ม ให้ดูชัดๆกัน ตุ่มเซตนะครับ ตัวเซตนะครับตัวตั้งค่า กดขึ้นกดลงนะครับมีสามตุ่มครับตัวเซตนี้การตั้งค่าจะมี พี ศูนย์ พี หนึ่ง และ พี สอง พี สาม นะครับ เราจะตั้งค่าแค่ พี ศูนย์ กับ พี หนึ่ง นะครับ ส่วน พี สอง พี สาม ก็เป็นค่าปกติที่โรงงานเขาตั้งมานะครับให้เรากด ค้าง พี ศูนย์ นะครับ แล้วก็กด ตัวขึ้นตัวหนึ่ง นี่ครับ มันจะพริบนะครับเป็นสามสิบแปดนะครับผมตั้งไว้สามสิบแปดนะครับ ส่วน พี ศูนย์ กดกดค้าง พี ศูนย์ ผมตั้งที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า เป็นค่าต่ำนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็ค่าสูงสุดผมใช้ สามสิบแปดนะครับ ค่าเริ่มต้นผม สามสิบเจ็ดจุดห้า ค่า สูงสุดผมใช้ สามสิบแปดนะครับนี่เป็น สามสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ P สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ให้ไปไฟการตั้งค่าให้เราตั้งสมมุติว่า เราจะตั้งค่า พี ศูนย์ นะครับ เรากด พี ศูนย์ แล้วก็ตั้งตุ่มกดมาตุ่มเซตครั้งหนึ่งแล้วเราก็ตั้งนะครับกดขึ้นกดลงเนี่ยสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเนี่ย สามสิบเจ็ดจุดแปด สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด สามสิบเจ็ดจุดห้า สามสิบเจ็ดจุดห้า โอเค แล้วก็ปล่อยให้มันดับเองนะครับมันก็จะตั้งค่าอัตโนมัตินะครับ เป็นสามเจ็ดสาม ที่เราเห็นหน้าจอนี้ก็คืออุณหภูมิ ข้างในนะครับ สามสิบเจ็ดจุด สามสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ โอเค แล้วก็เราก็มาดู พี ศูนย์ พี หนึ่ง พี ศูนย์เราตั้งแล้ว แล้ว พี หนึ่ง พี หนึ่ง ผมตั้งสามสิบแปดเห็นไหมครับ โอเค แล้วก็ พี สอง พี สอง ศูนย์จุดศูนย์ นะครับให้ตั้งตัวนี้เลยนะครับ พี สาม ก็ศูนย์เหมือนกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่า แล้วเดี๋ยวผมจะเอาไข่มาใส่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนี่ก่อนครับ อ่าผมเอาน้ำใส่แล้วนะครับแล้วก็ตะกร้าใส่ ครับเอาน้ำใส่เพื่อให้ มีความชื้นนะครับ โอเค ครับเคล็ดลับในการเลือกไข่ไก่นะครับเดี๋ยว เอ่อให้เลือกไข่ที่เป็นลูกกลมๆนะครับอ่าอย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าลูกยาวๆนี้นะครับจะเป็นไข่ตัวผู้นะครับ นี่ผมก็เอาไปก่อนเดี๋ยวผมก็จะไปคัดที่หลังนะครับ นี่ไข่ปันไข่ของผมนะครับนี่ ไก่ปันไข่ คอกมันนะครับ